สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ SAM Bistro Asia อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมานั่งอยู่ที่ร้านโซอาเซียนนะครับ และวันนี้นะครับที่ทางร้านโซอาเซียนก็มีเทศกาลเด็ดๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในรอบนี้นะครับโซอาเซียนนะครับได้นำเสนอนะครับข้าวอบโซอาเซียนนะครับมีตำนานมาอย่างช้านานเลยนะครับเรียกว่า นิยมทานกันตั้งแต่สมัยเรียกว่าคนจีนนะครับ โดยเฉพาะชาวกวางตุ้งเนี่ยเป็นคนที่เริ่มทำเกี่ยวกับข้าวอบหม้อดินนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการเผยแพร่มาทางตอนทาง Southeast Asia นะครับซึ่งเป็นที่นิยมนะครับในประเทศสิงคโปร์นะครับประเทศมาเลเซียและก็ประเทศไทยนะครับ ซึ่งข้าวอบนั้นได้มีการพัฒนาและการแพร่หลายมากมายนะครับได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะคนไทยที่มีเชื้อสายชาวจีนนะครับ วันนี้นะครับทุกท่านจะได้มีโอกาสลิ้มรสนะครับข้าวอบตำรับโซอาเซียนนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น วันนี้ผมชวนเชฟไปนะครับมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับ ซึ่งเชฟไปนั้นเป็นเชฟที่รังสรรค์นะครับเมนูทั้งหมดของโซอาเซียนนะครับ สวัสดีครับเชฟไปครับ
สวัสดีครับพี่แซมครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางโซอาเซียนนะครับมีข้าวอบมานำเสนอมีอะไรบ้างครับ
สำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นข้าวอบหอมมันกุ้งนะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นของข้าวอบตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นข้าวหอมมะลินะครับที่เอ่อเรานำไปคลุกกับตัวมันกุ้งนะครับแล้วเอาไปอบครับซึ่งจะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นข้าวอบมันกุ้งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบมันกุ้งนะครับ
สำหรับ
เรียกว่าพลาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้นะครับ เรียกว่าเอามันกุ้งไปคลุกเคล้ากับข้าวนะครับ ให้มีรสชาติหอมถึงมันกุ้งนะครับ เรียกว่าอร่อยทีเดียวนะครับนะครับ จานถัดไปเป็นอะไรครับ
ครับส่วนจานถัดมานะครับคือข้าวอบอ่องมันปูนะครับหมูย่างตัวนี้นะครับเป็นเมนูที่หาทานได้ยากนะครับพี่แซมเพราะว่าตัวอ่องมันปูเนี่ยเรา
อืม
import มาจากภาคเหนือเลยนะครับพี่แซม
สำหรับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ข้าวอบอ่องมันปูนะครับ เรียกว่าหาทานยากมากจริงๆนะครับ เรียกว่าคนไทยเองโอกาสน้อยมากที่จะได้มีโอกาสได้ชิมนะครับ รสชาติจานนี้นะครับ ตอนนี้นะครับโซอาเซียนได้นำเมนูชุดนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ต้องรีบมาทานนะครับ ก่อนที่จะหมดเทศกาลนี้นะครับ ตัวต่อไปมีอะไรบ้างครับ
ครับตัวถัดมานะครับคือข้าวอบหม้อดินหมูสับกุนเชียงนะครับพี่แซม
อ่าเป็นข้าวอบหมูสับแล้วก็มีกุนเชียงด้วยนะครับ
ครับ ครับ ส่วนความพิเศษของตัวนี้เนี่ยก็คือซอสต้มตำรับนะครับซอสต้นตำรับของโซอาเซียนที่เราเอาข้าวมาอบนะครับ
นะ อืมอันนี้เรียกว่าเป็น
ครับซึ่งตัวเนี้ย
recipe ของทางโซอาเซียนเลยนะครับ
โซอาเซียนโดยเฉพาะเลยครับ
เรียกว่าเป็นสูตรลับของทางโซอาเซียนเลยนะครับ
ครับผม
ส่วนรสชาติเป็นยังไงนั้นท่านผู้ชมต้องมาลองแล้วครับนะฮะ ตัวนี้แหละครับ
ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโปรโมชั่นนี้นะครับพี่แซม
ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยคือข้าวอบคลุกพริกเกลือสูตรเมืองจันทร์นะครับ
อื ม
ครับ ตัวเนี้ยสูตรพิเศษของเราคือตัวพริกเกลือครับสำหรับคนที่เป็นคนเมืองจันทร์นะครับพี่แซมก็คือเอ่อเขาจะเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าพริกเกลือนะครับเพราะฉะนั้นตัวข้าวของเรานะครับก็จะเอามาคลุกกับพริกเกลือนะครับแล้วนำไปอบนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีรสชาติที่จัดจ้านนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอาหารรสจัดมากๆเลยครับ
โอ้โห ผมไม่เคยทานเลยนะครับ เอาพริกเกลือนะครับ มาคลุกกับข้าว เคยทานแต่ข้าวคลุกกับน้ำพริกนะครับ อันนี้เราจะได้ชิมรสชาติที่มันจัดจ้านนะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ว่าเอาพริกเกลือนะครับ มาคลุกกับข้าว แล้วนำมาอบอีกรอบหนึ่ง โอ้โห แค่ฟังก็อยากจะทานแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายเลยครับ ไฮไลท์ตัวนี้นะครับ เรียกว่าท่านผู้ชมครับ ตำรับยาวนานมากว่าร้อยปีเลยนะครับ ข้าวผัดสับปะรดนะครับ เรียกว่ามีอยู่ในประเทศจริงๆเป็นต้นกำเนิดเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของการทำข้าวผัดสับปะรดนะครับ คือในตั้งแต่ยุคโบราณแล้วเนี่ยคนไทยมักจะนิยมเอาผลไม้มาทานกับข้าวนะครับ คนจีนที่อยู่ในเมืองไทยก็เลยนำนะครับ เอาข้าวมาผัดกับสับปะรดเลยกลายมาเป็นเมนูนี้นะครับ
ใช่ครับพี่แซม
ครับ แล้วก็จริงๆแล้วเมนูนี้เรียกว่าโด่งดังมากขนาด Walt Disney นะครับ ในปีพศสองพันสิบเก้า นะครับ ได้สร้างภาพยนตร์ขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นการ์ตูนหนังสั้นมิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะ ชื่อว่า Our Floating Dream นะครับ แล้วก็เป็นหนังภาพยนตร์ชุดสั้นนะครับ พูดเกี่ยวกับข้าวผัดสับปะรดเลยนะ ทำให้คนทั่วโลกนะครับ รู้จักข้าวผัดสับปะรดนะครับ แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลย วันนี้เราก็จะได้ทานที่ร้านโซอาเซียน ส่วนร้านโซอาเซียนนั้นมีความพิเศษยังไงฮะสำหรับข้าวผัดสับปะรด
ครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับความพิเศษของของเรานะครับก็คือความหอมของตัวสับปะรดนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อลูกเกดนะครับซึ่งเราเอามาผัดและนำไปอบอีกรอบนะครับเพื่อให้เป็นข้าวอบสับปะรดตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เอ่อยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับลูกค้าคนไทยแล้วก็ลูกค้าต่างชาตินะครับพี่แซมแล้วก็สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
อืม อ่า โหเยี่ยมเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้าวอบนะครับตำรับโซอาเซียนซึ่งจะนำเสนอในเทศกาลช่วงนี้นะครับ แล้วราคาครับเป็นยังไงฮะราคา
ครับราคาเราก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถอิ่มอร่อยกับรสชาติแตกต่างกันหลายจานนี้เลยนะครับเรียกว่ามีตั้งแต่จุดเรียกว่าเอาท่านผู้ชมนะครับชอบแบบไหนเลือกทานได้ตามใจชอบเลย แล้วราคานี้ก็เพียงแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ พิเศษสุดนะครับ ช่วงนี้ทางโซอาเซียนจัด Promotion ด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะมีแค่ข้าวอบอย่างเดียวนะครับ ใครก็ตามนะครับที่สั่งเมนูใดเมนูหนึ่งใน ห้า เมนูนี้นะครับ รับนี่เลยครับ เครื่องดื่มฟรีไปเลยนะครับ เป็นชาไทยนะครับ เรียกว่ามีสูตรพิเศษนะครับ ชาอันนี้นะครับเป็นส่วนผสมนะครับไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ เป็นชาจากทางภาคเหนือนะครับ บวกกับชาจากประเทศอินเดีย ยังไม่พอฮะ ผสมด้วยชาของมาเลเซียนะครับ เรียกว่าเอาชาสุดยอดของ สาม ประเทศเนี้ฮะมันรวมกันนะครับ มาอยู่ในแก้วนี้เลยนะครับ ต้องลิ้มรสให้ได้นะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ทานชานะครับ ก็สามารถเลือกโอเลี้ยงได้นะครับ เรียกว่าโอเลี้ยงนี้คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานนะครับ ในยุคปัจจุบันนั้นจะหาโอเลี้ยงที่รสชาติอร่อยอร่อยนี้หาทานได้ยากขึ้นทุกวันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้โอเลี้ยงแทบจะหายไปแล้วนะครับจากในตลาดไทย เราได้นำโอเลี้ยงสูตรต้นตำรับนะครับ ในโบราณเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คนไทยได้ลิ้มรสโอเลี้ยงที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสองแก้วนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สามารถเลือกแก้วใดแก้วหนึ่งนะครับ ฟรีครับเมื่อท่านสั่ง ห้า จานนี้นะครับจานใดจานหนึ่งได้รับ หนึ่ง แก้วทันทีนะครับ Promotion นี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ รีบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม ย่านมิตรทาวน์นะครับ ตึก FYI นะครับ หรือว่า The Street นะครับ แล้วก็ตึก CW Tower นะครับ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนไปหาทานได้เลยนะครับ หรือท่านผู้ชมนะครับ สะดวกสามารถสั่งผ่านทาง Delivery ก็ได้นะครับ สามารถโทรสั่งได้เลยครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ ในกรุงเทพโทรสั่งได้เลยนะครับ จากไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Man นะครับ Grab นะครับ Food Panda Shopee Food ได้หมดเลยครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ เข้าไปนะครับเลือก So ASEAN Cafe and Restaurant นะครับ แล้วท่านจะได้เห็นเมนูเหล่านี้นะครับ ส่วนครั้งหน้านั้น โซอาเซียนจะมีเมนูเด็ด ๆ อะไรมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนั้น โปรดติดตามกันต่อไป วันนี้ผมและเชฟไปนะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วครั้งหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ